มา <coughs> นะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมสกาวกับ Pokemon FireRed Version นะครับตอนที่สามนะครับ ก็ เดี๋ยวตอนนี้จะมาเข้าถ้ำกันใช่ไหมครับผม สัตว์โอเคนะครับมาเท้าความจากตอนที่แล้วก่อนนะครับก็คือเราได้จับซูแบทมาเพิ่มตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เวลสิบเจ็ดแล้วนะครับ แล้วก็สเปียร์เวลสิบแปดนะครับลิซาโดเวลยี่สิบเอ็ดนะครับ กำลังดีนะครับกำลังดีเลยนะครับตอนนี้เนาะ แล้วก็บอกเลยว่าเป็นการเวลที่ลำบากยากเย็นแสนเข็ญมากนะครับ โอเคไปเข้าถ้ำกัน ถ้ำพระจันทร์นะครับ Mountain Moon นะครับ ก็ผมได้ทำการสำรวจแล้วก็สู้กับพวก เอ็น พี ซี เรียบร้อยแล้วนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะผมตอนนี้ก็แค่เรามาเอาของก็พอแล้วผมก็จะใช้ Repel นะครับ นะครับ Repel นะครับในการที่จะทำให้ไม่เจอ Pokemon ป่าน่ารำคาญนะครับส่วนตอนนี้ตังค์ผมก็เหลือ สิบสองบาทครับ <laughs> เออนะครับขายแดกขาย Pokemon แดกตังค์ไปแล้วแล้วก็ซื้อของนู่นนั่นนะครับก็ยังหมดโตอยู่ดีนะครับ Paralyze Heals นะครับ แก้ชาเนาะ ปั๊บ ไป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  Potion ชิบหายละหมดเขต Rare Candy โอ้ของดี ให้ตายเถอะ อีกสักอันไหมอะ Escape Rope โอเค หมดยัง เฮ้ยเราเราลืมลงบันไดตรงนู้นนี่หว่ากลับไปก่อน แล้วก็เจอกับ ทีมล็อกเก็ตคนแรกที่เราจะต้องสู้ เราคือทีมล็อกเก็ต แล้วก็ Pokemon ชาวแก๊งเหรอแก๊งสเตอร์ส เอ่อเราจะใช้ความหวาดกลัว เพื่อแสดงว่าเราแข็งแกร่งขนาดไหนหรือเปล่าไม่รู้ไอ้เหี้ยแปลอย่างมั่วเลย มา ชวิง ก่อนที่เราจะเร่งความเร็วนะผมขอบ่นก่อนว่าซูแบทเป็นตัวที่ฟาร์มยากชิบหายในอาณาเขตนี้นะครับ ไม่ว่าจะอาณาเขตไหนนะครับไม่ว่าจะถนนสายหนึ่งสายสองในป่าหรือที่ไหนก็ตามนะครับ เป็นตัวที่ฟาร์มยากชิบหายนะครับผมบอกเลยนะเออ กว่าจะได้ท่าไบค์มาเนี่ยก็คือเวลสิบเจ็ดนี่แหละนะครับฟาร์มยากมาก ถ้ามันมีแค่เอ่อไอ้ท่าดูดเลือดแล้วก็ท่าไอ้ท่าผีเนี่ย Astonish เนี่ย แล้วก็ Leech Life เนี่ย สองท่าเนี่ยแม่งตีโคตรเบาแถม Supersonic ก็ทำให้ติดเออบนงงใช่ไหมก็ยังช่วยได้อยู่นะโอ้โหเป็นตัวที่ฟาร์มยากมากนะครับบอกเลยเนาะใครที่จะเอามาเล่นเนี่ย แนะนำว่าอย่านะครับ ไอ้ <laughs> เหี้ยแม่งฟาร์มยากชิบหายนะกว่าเวลจะขึ้นเออ แค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็น่าจะจบแล้วไม่ต้องเร่งความเร็วหรอกนะฮะเพราะยังไงเราก็ชนะแล้วนะครับ เรียบร้อย โอ้ตังค์เยอะดีเว้ยสามร้อยห้าสิบสองนะฮะ Star Piece ว่ะ มาเฮ้ยเราฮิวก่อนดีกว่า เออไม่ต้องก็ได้มั้ง เฮ้ยเรามีโอเรนเบอร์รี่ใช่ไหมโอรันโอเรนเบอร์รี่ นี่ อ่ะ เฮ้ยอยากดูว่ามันกินยังไงมันกินแบบเหมือนไอ้ potion หรือเปล่า คงจะเหมือนกันแหละมา เออใช่มันชอบมีของซ่อนเงี้ยฮะทุกที่นะฮะ ทีฟนะครับถ้าความมืด เมื่อกี้รีเพลหมดใช่ไหม คือผมรำคาญ Pokemon ป่าจริงๆนะมัน เสียเวลา ไอ้นั่นน่ะ มูนสโตนโอ้ ของดีอีกแล้ว ไปต่อ ไอ้หินอย่างงี้มันมันจะมีของอยู่ปะวะตรงนี้ไม่ใช่เนาะ เอาเอาชิบหายแล้วเปลืองเปลืองเปลืองรีพิวอีกกู ไป ปั๊บ รีไวโอ้ของดีอีกแล้วอุ้ยทำนี้แม่งมีแต่ของดีๆให้ว่ะ เชี่ย จะมีฟอสซิลของ Helix นะครับ ฟอสซิลกับ โด โดเมหรือโดมนะครับ ฟอสซิล ซึ่งโดมฟอสซิลเนี่ยคือของคาบุโตะนะครับ คาบุโตะ Pokemon โบราณนะครับ และนี้ก็คือ ออมไนท์นะครับ Pokemon โบราณนะครับ Pokemon ดึกดำบรรพ์ Pokemon โบราณแล้วแต่ ผมจะเอาคาบุโตะไปนะครับ เพราะว่าปกติผมเอาแต่ ไม่ ปกติกูไม่รู้ว่าอันไหนที่มันเป็นอันไหนอ่ะ เข้าใจไหม <coughs> อันนี้ก็เอาอันนี้ไป โอเค งั้นฉันเอาอันนี้ก็แล้วกัน นะครับ ผมไม่รู้ว่าไหนคืออันไหนแต่ผมอ่านเขาว่า Helix แล้วมันดูเท่ดี ผมก็เลยเอานั้นไปตลอดนะครับ เนาะ นั่นแหละนะฮะ <laughs> ไม่มีเหตุผลเหี้ยอะไรเลยนะครับ ไป ออกจากถ้ำกัน ครับ ตอนสายที่สี่นะครับ จะเจอกับเหมือนจะเป็นคู่พี่น้องต่อสู้มั้งครับ เขาจะให้เรียนท่า เอ่อ Hyper Kick กับ Hyper Punch ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดอะนะครับ นี่นะครับ Mega Punch เออ Mega Punch นะครับ ไม่เอานะครับ มันเป็นท่าที่แรงแหละ แต่ว่าไม่เอานะครับ อันนี้ก็ Hyper Kick นะฮะ นี่ก็ Mega Kick ไอสัตว์ กูจำมาจากไหนวะเนี่ย โอเคนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่ผมครั้งหนึ่งด้วยกัน ใช้ใช้ว่าครั้งหนึ่งกันไม่ใช่ช่วง ถ้าช่วงมันต้องหลายๆ แต่ว่าครั้งเดียวนะครับที่ผมเล่น เอ่อ โคราตะ แล้วก็รัตต้านะ ผมมาเอา Mega Kick หรือ เออ นั่นแหละ น่า น่าจะ Mega Kick ไปนะ แล้วเป็นท่าที่โคตรแรงนะครับ บอกเลยเนาะ ใช่เปล่าไม่รู้ไอ้เหี้ยกูมั่ว เออ นั่นแหละนะครับ อันนี้จะมีของตรงนี้ด้วย ราสเบอร์รี่ โอเค ไปนะ ไปต่อนะครับ ทีมห้าท่าโรนะครับ ท่าคำรามแล้วก็หนีเนาะ เออ ไม่ได้ ผมไม่ได้ ตรงนี้มีอะไรวะ มีอะไร เป็นจุดฟาร์มนะ จุดฟาร์ม Pokemon มานะครับ เรามาอยู่ที่เมืองใหม่แล้วนะครับ เป็นเมืองแห่ง เอ่อ น้ำมั้งนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีจักรยาน จักร จักรยานราคาล้านหนึ่งนะ bike shop เหรอ ต้องการจักรยานใช่ไหม จักรยานหนึ่งล้านนะครับ เหี้ยโกงราคาชิบหายสัตว์ ใครจะซื้อวะ เนี่ย ฉันต้องการจักรยานสีแดงสว่างอะนะ สีแดงแบบสวยๆอะ แต่ฉันคงจะเก็บไว้ที่บ้านหรอก เพราะฉันไม่อยากให้มันเลอะ โอเค เค พี ซี นะฮะ มา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด โอเค เรียบร้อยนะครับ เมืองยิมที่สองที่เราจะสู้นะครับ ก็คือยิมนี้นะ น่าจะเป็นยิมน้ำนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ เรามีตังค์พันแปดใช่ไหม ซื้ออะไรดี เดี๋ยวซื้อรีเพลเพิ่มแล้วกัน สี่อัน โอเค แค่นี้แหละนะฮะ ขายของดีกว่า ผมไม่มั่นใจว่าอันนี้เอาไว้ทำอะไรนะ ในเกมอะ เออ เดี๋ยวนะ เนี่ย Star Piece นะผมไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะ ชิ้นส่วนของเพชรที่สวยงามเหรอ เออ ระยิบระยับแล้วก็สีแดง แล้วถ้าเอาไปขายจะได้ราคาสูงใช่ไหม โอเค ผมขายนะ Star Piece น่ะ ผมไม่รู้ไปทำอะไรจริงๆนะครับ ถึงจะบอกตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว เพราะผมขายไปแล้วนะครับ Rare Candy อะไร Candy โอ้ ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เลยดีกว่า โอเค เรียบร้อยนะฮะ ไป <coughs> ผลทดลองของฉันอ่ะฮะ ผมจำไม่ได้ว่าในหมู่บ้านนี้ต้องไปคุยกับใครด้วยหรือเปล่า แต่ว่าช่างหัวมันก่อนเนี่ย ไป ขอสำรวจเมืองสักครู่นะครับ เออแต่ลุงคนนี้เขาทำอะไรวะ อืม อะ เฮ้ย มึงอะ เออ นั่นแหละ ดูซิว่ามึงเก่ง เก่งขึ้นขนาดไหนละ มาดูซิว่า Pokemon ฉันที่ฉันจับมายอดเยี่ยมขนาดไหน แปลก็มั่วเฮียแปลก็ไม่ทันสัตว์เอ้ยโหมันจับมา จับเพิ่มอีกสี่ตัวเลยเหรอ จับไปสี่ตัวแล้ว เชี่ยไอ พีจอตนะ เออ พีจอตโตเชี่ยวะ มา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 ทากัส เออผมอยากทากัสบ้าง ใช่ครับ สคราชกัน ไม่เป็นตัวนะเอาซูแบทนะ คาเมลมันน่าจะเก่งพอสมควรนะครับ อ้าวยังเป็นยังเป็นซิลิกาเมะอยู่เหรอเวลสิบแปดแล้วนะคาเมลมันเวลยี่สิบเหรอ ใช่ว่าเวลสิบแปดเป็นซิลิกาเมะอยู่วะ ไม่ใช่มันนะคิดไปไม่ได้หาเลยมา ถ้าไม่เบาสัตว์ โดนบัฟกูจังเลยโดนบัฟกูบ้างเลยที่ไม่โดน เรียบร้อย ตีตัวเองบ่อยนะ รู้ที่ขี้นะ ร้อย ไหนดูสิ Pokemon ใหม่สองตัวนั้นคืออะไร อับรานมันอาบอกเหรออาโบ ใช่ไหมไม่ใช่เคซี่โอเค รีพอร์ตเพื่อโดนทำไปก็ตายแล้วผมว่าไม่ตายว่ะชี้อ่ะเคซี่จัดจัด เรียบร้อย โอเคโทษโทษนะจำจำชื่อผิดโอเคอับราก็คือเคซี่นะโอเคนะชี้อ่ะมา ให้สเปียร์ลงบ้างเราจะจบโดยที่สเปียร์ไม่ออกลง โคตรตัดเรียกกัน เชี่ยตีพูดบ่อยจังวะ ไป ไป สักที วิ่งแรง เรียบร้อยนะ นี่มันโคตรจะง่ายเลย นายชนะอีกแล้วสินะ เชี่ยโอเค เอ่อพูดถึงบิวบิวคือใครวะ สอนวิธีการ Pokemon ใน พี ซี ด้วยเหรอ โอเค เอาเอาเอาวนกลับมาทำไมอ่ะ เออใช่ ฉันรู้สึกเสียใจกับนายด้วยนะ แต่ว่า เออ อ๋อโอเค แหมแต่การที่แพ้เราตลอดแบบนี้ ทำก็ทำให้เขาเป็นคนดีขึ้นนะฮะเราก็ได้อะไรมาสักอย่างอะเมื่อกี้คืออะไรวะ น่าจะเป็นโทรศัพท์มั้งใช่ไหม นี่ไง ใช่นะฮะเหมือนเหมือนโทรศัพท์แหละ เออ โอเคนะก็จะมีคนอีกห้าคนที่เราต้องติดต่อด้วยนะครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวช่างช่างแม่งอะ ไป ข้างบนก็จะไปสู้กับพวก เอ็น พี ซี เพิ่มนะครับ ถนนสายที่ยี่สิบสี่นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่านานมากนะผมจะไปนอกรอบแล้วกันเนาะแล้วก็มาต่อกันในตอนหน้าแล้วกันนะครับ ตอนนี้เรามีภารกิจก็คือต้องตียิมก่อนนะครับ เนาะ ไป มาขี้เกียจคุยนะผมไม่ชอบคุยกับไอ้คนที่อยู่หน้ายิมเท่าไหร่นะเออน้ำก็เซ็นเออมาฉันก่อนเลยมา เจ้ากำลังจะโดดเลยท่าแบบนั่นเลยกำลังจะโดดตกวอลเล่นะฮะ มา นักว่ายน้ำลูอิส เออชื่ออะไรวะตัวเนี้ย อะไรไม่รู้ทั้งอย่างนั่นแหละจำไม่ได้ไป ใส่ บับเบิ้ล เฮ้ยทีมอีกแล้วอะไรวะ <coughs> ฮอร์ซี จำชื่อไม่ได้มันชื่ออะไรวะ จำได้ว่าเคยโผล่ในการ์ตูนที่ผมดูอะไออนิเมะที่ตอนตอนที่ดูแต่จำชื่อไม่ได้ไง ลด speed ด้วยเหรอชี้ เรียบร้อยโคตรนาน เชลเดอร์ มา โห เชี่ยละอุ้ย ไม่แรงกว่าที่กูคิดหรอวะเฮ้ยจะตีว่าวอะไรขนาดนั้นวะสเปียร์ลูกรัก โหแล้วท่าไม่ก็อย่างช้าเลยเชี่ย โอ้ยหลายฮิตจังโอ้ย โอ้ห้าฮิตเลยเหรอเซตโต้กันจี้มา จะตีว่าวบ่อยไปละ มา ก็สองฮิตดิ what the fuck อะไรวะ เอาตรงนะ กูจำได้ว่าพวกมันเป็นธาตุน้ำแข็งกับน้ำใช่ไหม เออ ไป ให้มันจบไป เรียบร้อย โคตรนาน เหี้ยเสียเวลาชิบหาย อะไรวะ ตีก็ตีไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะ เออ มา เรียบร้อย ไปต่อ เจอกับ เออชื่ออะไรนะ นัซึมิเหรอใช่ไหม เอ้ยใช่ไม่ใช่นัซึมิ คาซึมิ เออ คาซึมิ ใช่ใช่คาซึมิ นะฮะ นัซึมินี่ใครวะ ช่างแม่งอะชื่อคล้ายๆกัน คาซึมินะครับ จาก จากยิมแห่งความงามนะฮะ ในการ์ตูนนะนะ เฮ้ย ตีว่าวบ่อยจังเลยล่ะลูกเอ้ย โอ้ยหอยจากโคตรแรง เออ ตัวนี้ชื่อว่าคินสติกิโตะอะไรก็ไม่รู้นะ คินสกิโตะอะนั่นแหละนะ จำไม่ได้อะ จะพูดทำไมวะไอ้เหี้ย ก็กูจำไม่ได้ มา มา คิ คิ เอาเลย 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 เอาอีกทีนึง เชี่ย เอาว่ะ มาเป็นไงอ่ะ โห โชว์ให้คิดเป็นหนึ่งที สัตว์เอ้ย โอ้ ชิต โอ้ ชิต โอ้ ใช้ Water Spout ขอบคุณมากครับ ทำให้ธาตุไฟเบา เอ่อ อ่อนกำลังลงนะ ท่าเมื่อกี้เนาะ ซูแบทมา ตายเถอะ โอ้โห โดนท่า supersonic อีก โหหอยแข็งแรงมาก คิติคิ ไม่นะ ไม่นะ อ่า น็อก เอ้ย ไม่น็อกว่ะ เชี่ยเลยนะหนึ่งไอ้สัตว์ เชี่ย จะโชคดีเลยขนาดนั้น มา เทลวิป แล้วก็เมทัลคลอไป ชุบชุบ โอ้ ไม่เข้าเลย ไม่ถ้าไม่เข้าเหรอ เชี่ยละ เชี่ยเก่งจังวะตัวเนี้ย เอมเบอร์ไป มาใช้นั่นดีกว่า Water Spout ทำให้ถ้าถ้าไฟเบาลงนี่หว่า สคราช เรียบร้อย ไม่น่ารอด โอ้โห <coughs> รับศึกหนัก <laughs> ศึกหนักชิบหาย แม่สาวชุดเขียว แป๊บนึง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ใช้สู้ทันที่ <coughs> เลือดเหลือแค่นี้ไม่ได้ แถมยางไม่อยากใช้ด้วยเพราะว่า เพราะบอลเซนเตอร์อยู่ข้างๆนี่เอง เออเดี๋ยวนะ คาซึมิมี Pokemon อยู่น่าน่าน่าจะแค่สองตัวแล้วมั้งก็คือฮิโตเดมันกับ เออ เดี๋ยวกูทำอะไรของกูเนี่ย นะมีแค่ฮิโตเดมันกับไอเอ่อซามี่นะครับแล้วเราก็จะเอาซูแบทไปสู้เพราะว่าซูแบทมีท่า Bite นะครับ ก็น่าจะโอเคอยู่นะ ท่า Bite ผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนมันเป็นท่าพลังจิตกับน้ำอะนะฮะแต่ว่า นั่นแหละมา ฮิโตเดมันนะครับหรือว่า Star Ryu ใช่ไหม Star U ช่างแม่ง ฮิโตท่าแข็งตัววะ ไม่ค่อยเข้าเลยสัส <coughs> นี่ก็ไม่ค่อยเข้า Water Pulse โอ้ เปลี่ยนตัว ไม่ไหวไม่ไหว มาสเปียร์มา เชี่ย recover โอ้โห ฮิวเลือด เชี่ยเกือบเต็มไอ้สัส เกินไปผมต้องใช้ Poison Sting จนกว่ามันจะติดพิษอะ ไม่แล้วมัน recover จนเลือดเต็มตลอดแน่ๆ อย่างน้อยติดพิษก็ยังช่วยแบบว่าให้เราไอ้นั่นด้วยได้อะ เรียบร้อยติดพิษแล้ว Pulse อู้ shit ไม่อยากแลกว่ะ โพชั่นมา มา Pulse ถ้าติดคีเนี่ยผมเดี้ยงเลยเนี่ย โอ้ shit มา สองอีกแล้ว ไม่นะ โอ้ คิวจะน่าเกลียดเลย อืม อย่าบอกนะว่า โอ้เลือดเต็มเลยเชี่ยละ ชิบหายละ เชี่ยมาสองฮิตตลอดเลยวะ เชี่ยมาตัวมันเก่งจังวะ ทำไมฮิตตัวเดียวมันตัวมันเก่งจังวะ สัตว์เอ้ย เอาเลย เชี่ยเลือดเต็มอีกแล้ว มานี่ดิ เชี่ยเมื่อไหร่จะชนะวะเนี่ยไอ้สัตว์ อืม โอ้โห ชิบหายแล้ว จะชนะไหมวะเนี่ย โอ้โห สวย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 มากๆคือแบบ ไอ้เหี้ยตัวเดียวอ่ะแค่ตัวเดียวมันตัวเดียวอ่ะแม่งเอากูสาม สามตัวกูอยู่เลยอ่ะกูบอกเลยนะฮะ ชิบหายละ อ๋อซูแบทอ๋อ ซูแบทน็อกไปหนึ่งตัว ไม่น่าชนะว่ะ Recover มันเน้นๆไปอ่ะแถมท่าผมไม่มีท่าไหนโจมตีมันแรงได้เลยนะฮะ spear กูสักสี่ฮิตได้ไหมไอ้เหี้ยมันสองสามฮิตตลอดมันจะชนะได้ไงวะ โอ้ยไม่รอดอ่าอุ้ยเลือดเหลือหนึ่ง เดี๋ยววะต้องเอาซูแบทตื่นขึ้นมาก่อน เรามี รีวายนะฮะ ของที่ได้จากถ้ำ มา โทษทีนะสเปียร์แต่ว่าฉันคงต้องให้นายน็อกไปซะก่อน ใช้ super potion อีกเหรอโอ้โห คาซึมิมึงจะเกินไปแล้วนะ เชี่ยเอ้ยเดี๋ยว ชิบหายแล้วขอโทษสเปียร์ ขอโทษจริงๆสเปียร์ กูฮิวผิดตัว สัตว์เอ้ยเวรกรรมเวรกรรม ไอ้บ้าเอ๋ย เชี่ย แม่งเก่งจังวะสัตว์ แม่งเก่งจนน่าเกลียดเลยอ่ะจริงๆผมบอกว่ามันเก่งมากอ่ะ มาถ้ากัด ใช้กัดไปเรื่อยๆ โอเค โอเค ชิบหายละ รอดไหมเนี่ย โอ้ย โอเค ยังรอดอยู่ แล้วไง แล้วไงใช้ทาไบได้ไหม ไม่ โอ้โห น็อกด้วย เชี่ยละ เฮ้ย ชิบหาย ถ้าใช้สแครชโอเค เชี่ยแต่เราเจอกับ โอ้ไม่นะ เชี่ยเราเจอกับสตาร์มี่ โอ้โห แต่ Pokemon ผมก็น็อกหมดแล้ว เชี่ย โอ้ยโอ้โหสัตว์ เชี่ย โอ้ย เชื่อไหมเมื่อก่อนกูไม่รู้สึกว่ามันมันยากขนาดนี้วะ เชี่ยฉันก็ต้องเรียกเขาไปฟักฟื้นที่ Pokemon เซ็นเตอร์ โอ้โห ความพ่ายแพ้ครั้งแรก เฮียยิมสุดยอดเลยนะครับ ก็ โอเค หวังว่าครั้งต่อไปจะ อันนั้นนะ Excel แปลว่าอะไรวะ นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มตรง เอ่อ พี ซี เอ้ย เอ่อ เอ็น พี ซี ข้างบนนะครับ แล้วก็จะมาตียิมในตอนหน้าแล้วกันนะ เอาให้ชนะนะ เราจะมาล้างแค้นกันนะครับ เก่งมากอ่ะ ผมบอกเลยแม่งเก่งเกินอ่ะ เก่งชิบหายอ่ะ นะครับ เก่งมากๆนะครับ เอาว่าสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ กับ Pokemon FireRed Version นะครับ กับผมสกาวนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้าผมนะ ทุยแล้วผมนะสำหรับตอนนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันครับ ต้องซื้อของเพิ่มอ่ะไอ้เหี้ยไม่ไหวอ่ะ